การแข่งขันฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกล็อกแพ้อัล ฮิลัลในช่วงต่อเวลาพิเศษ 3-4 ครึ่งแรกแมนซิตี้ออกนำก่อน 1-0 จากแบร์นาโดซินวานาทีที่ 9 แต่ครึ่งหลังอัล ฮิลัลพลิกแซงนำ 2-1 จากมาร์กอสเลโอนาโดนาที 46 และมันคอมนาที 52 ก่อนที่เออร์ลิงฮาแลนด์จะยิงตีเสมอให้กับเรือใบสีฟ้าในนาที 55 จบ 90 นาทีเสมอกัน 2-2 ช่วงต่อเวลาพิเศษอัล ฮิลัลยิงเพิ่ม 2 ประตูจากคาริดูคูลิบาลีนาที 94 และมาร์กอสเลโอนาโดนาที 114 ส่วนแมนซิตี้ได้เพิ่มประตูเดียวจากฟิลโฟเดนนาที 104 จบ 120 นาทีอัล ฮิลัลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-3 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปพบกับฟูมิเนนเซ่ที่พลิกล็อกเอาชนะอินเตอร์มิลาน 2-0 ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายค่ำคืนนี้ต่อเนื่องเช้าวันที่ 2 กรกฎาคมมีลงสนามแข่งขันอีก 2 คู่เรอัลมาดริดพบกับยูเวนตุสเวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง mono29 และโมโนแม็กซ์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับมอนเตเรเวลา 8 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กซ์ แอสตันวิลล่ายืนยันได้ปล่อยตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าวัย 27 ปีกลับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังหมดสัญญายืมตัวเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนและจะไม่มีการใช้ออปชั่นซื้อขาดเพื่อซื้อมาร่วมทีมถาวรในอนาคตโดยแรชฟอร์ดซึ่งคาดว่าจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบนอาโมริมกุนซือปีศาจแดงในซีซั่นหน้ามีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ในยุโรปหลายทีมโดยเฉพาะบาร์เซโลนาซึ่งตัวนักเตะมีความต้องการอยากย้ายไปร่วมทีมและมีการเจรจากันไปบ้างแล้วแต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้นอกจากนี้ยังได้รับความสนใจจากอัลนาเซอร์ทีมในซาอุดีโปรลีกที่ต้องการตัวมาประสานงานกับคริสเตียโนโรนัลโดโดยหากกองหน้าวัย 27 ปียังไม่สามารถย้ายไปร่วมทีมอื่นได้ก็ต้องกลับไปซ้อมพรีซีซั่นกับแมนยูไนเต็ดซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้โดยแมนยูตั้งค่าตัวของเขาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์ ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เดินหน้าเตรียมความพร้อมต่อเนื่องนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับเป็นตัวกลางไปพูดคุยกับกระทรวงการคลังขอลดหย่อนภาษี 2 เท่าหวังให้ภาคเอกชนร่วมสนับสนุนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพเพิ่มมากขึ้นสำหรับในส่วนของงบประมาณในการจัดการแข่งขันทั้งหมดจำนวนประมาณ 1,124 ล้านบาทได้แก่ค่าลิขสิทธิ์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติค่าภาษีและค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินจากรัฐบาลและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจำนวน 650 ล้านบาทส่วนที่เหลือสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะรับผิดชอบในการจัดหามาสมทบเพิ่มเติมจำนวน 474 ล้านบาทสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยมี 32 ทีมเข้าร่วมชิงชัยจัดแข่งใน 4 จังหวัดครบทั้ง 4 ภูมิภาคของไทยประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ และนครราชสีมา
คุ้มเต็ม max Mono Max แพ็กเกจใหม่ รวมที่สุดแห่งความมัน 299 บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 899 แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป